พี่หมาหลุดนะให้แม่ยิงเลยปัง
เนี่ย
กำลังเครียดอ่ะกลัวจะท้องคือว่าถ้าออกลูกอ่ะประมาณ8เท่าตัวแม่ตายแน่สั่งให้ไปกัดคนได้ไหมไม่ได้พอเขาเดือนที่3ฝึกเราด้วย
เลมอนฉลาดกว่า
จริงเหรอหน้ามันไม่ให้เลยอะนะ
แต่หน้ามันโง่กว่านะ แม่ปูเป้ครับใครมาทำอะไรกับหมาแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิดูสิ
เฮ้ย
ทำอะไรเรมี่อยู่อ่ะ
เขาจะมาเอาเรมี่ไปขายเปล่าเนี่ย
สงสัยจะมาแล่ไปกิน ไม่ใช่ นี่นะคะเป็นคุณครูของเลมอนเรมี่
ฮะมีคุณครูด้วยเหรอหมาเนี่ย
ใช่คิดดูดิว่าหมาแม่เกเรขนาดไหนอะดื้อขนาดไหนอะแม่ต้องมีคุณครูเลยมาช่วยดูแล นี่แล้วตอนวันนี้นะคะคุณครูก็ใจดีมากเลยอาบน้ำให้หมา
เป่าขนให้เรมี่อย่างดีสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ
โอ้โห
คุณครูชื่อคุณครูพี่มันนี่นะคะพี่มันนี่
พี่มันนี่
คือว่าแม่กลุ้มใจมากเพราะว่าหมาแบบทำลายล้างซนเอาไม่อยู่จูงโอ้แม่จูงเดินไม่ได้พอแม่ออกนอกบ้านมันวิ่งเตลิดแม่ล้มเลยอ่ะ
คือไอ้ทั้งไอ้เลมอนทั้งไอ้เรมี่เนี่ยก่อนที่จะมีคุณครูมาเนี่ยทำบ้านพังทำอะไรพังมากมายไม่เชื่อฟังคำสั่งเลี้ยงดูยากออกไปจูงทีนี้ก็สู้แรงไม่ไหว
เลมี่ อ่ะ มีปัญหาเลมอนจูงไปพักหนึ่งนอนแปะแล้วจะไม่ลุกเลยนอน
จูงไปแล้วก็นอน
แล้วหนักคือ36กิโลอ่ะ
เออ
แม่ก็อุ้มไม่ไหว
เออ
อายมากคนเดินมาก็เห็นแม่กลับบ้านกลับบ้านคืออุ้มไม่ได้แบบลำบากมากแม่ก็ไม่พาเลมอนไปเพราะว่าไม่ไหวส่วนเลมี่พอออกไปปุ๊บวิ่งวิ่งไปไกลแล้วไม่ยอมกลับคล้ายๆกันก็จะนอนจะนั่งก็ไม่ยอมกลับ
เออ นี่ ก็เลยนี่เลยหาคุณครูมาสอนสุนัขที่บ้าน
ใช่ แม่ไปหาข้อมูลแล้วแม่ก็เจอคุณครูมันนี่ค่ะดีใจมากคุณครูรับสอนตามบ้านซึ่งอยู่ในละแวกนี้นะคือบ้านเราก็อยู่ในละแวกที่คุณครูสอนอยู่
แถวลาดกระบัง
แถวลาดกระบังนะคะคุณครูก็สอนแถวลาดกระบังร่มเกล้า
สวัสดีครับชื่อคุณครูมันนี่นะครับเป็นคุณครูฝึกเจ้าสีขานี่
เออ
คุณครูเพจชื่ออะไรนะคะน้องมัน
ชื่อเพจว่ารับสุนัขรับฝึกสุนัขที่บ้านเจ้าของในเขตกิ่งแก้วลาดกระบังครับ
ค่ะเดี๋ยวแม่ให้เพจให้ลิงก์เพจไว้ข้างใต้เผื่อใครสนใจแล้วบ้านอยู่แถวนี้นะคือคุณครูน่ารักมากเลยนะตั้งแต่แรกที่เรายังไม่ได้เริ่มอ่ะรักพี่มันนี่มากคือคุณครูน่ารักมากตั้งแต่แรกๆแบบยังไม่ได้เริ่มฝึกกันเลยคุณครูก็มาบ้านเรา
เออ
3-4 วันเลยนะ
เออ มา
มาทำความสนิทวันแรกๆที่มาคือ
ดู ที่มา
มาทำความรู้จักกัน
คือ
ใช่อ๋อมาทำความคุ้นเคยเบื้องต้นครับ
มาดูหมามาสนิทกับหมามาแบบว่าพูดจาเสียงอ่อนเสียงหวานกับหมาสวัสดีค่ะ
รัก
รักงูนอย่างนี้
คือตอนนี้หมาแบบติดใจติดครูมาก
ดูสิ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 เนี่ยโอ้ยหมารักครู
แล้วแม่อยู่นี่ <laughs> ไม่สนใจ
<laughs>
ก็คุณครูก็มาทำความสนิทใช่ไหมคะสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้ฝึกมาใกล้ๆ1เดือนเนี่ยฝึก15วัน14-15วันอะไรอย่างนี้นะ
เออ เออ
ตอนนี้ก็น่าจะฝึกมาได้10กว่าวันแล้ว
ก็ดูสิเรียบร้อยขึ้นเยอะอะ
จริงนี่ไม่ได้ล่ามโซ่นะคือปกติเวลาแม่อาบแม่ต้องล่ามแล้วก็แม่ก็จะเปียกไปทั้งตัวเลยนะ
เออนี่ดูคุณครูมันนี่เปียกมั้งไหมครับเนี่ย
นี่แม่ เปียกเหงื่อ
ไม่มีเปียกเหงื่อ
แล้วที่แม่ประทับใจคือคุณครูเวลามาฝึกไง เราก็ไม่ค่อยเราอยู่ในบ้านใช่ไหมแล้วมีครั้งนึงเปิดมา คุณครูจูงสองตัวเดินพร้อมกันง่ายๆแบบเนี้ย โอ้โหไม่เคยจูงตัวเดียวแม่ก็จะตายเลมอน
เนี่ย พาไปดูเลมอนดีกว่าเป็นไงบ้างนี่เลมอน
เลมอนเสร็จแล้ว
เลมอนอาบน้ำเสร็จแล้ว
เลมอนเรียขนมอันนี้นะ
เอาคุณครูเฉิดแตม
เอาคุณครูเฌอแตมสอนเลมอนอยู่เหรอครับ
อะไรอะ
เราจะมี basic ในการฝึกสุนัขยังไงเดี๋ยวเราจะให้แม่ปูเป้ทดลองซิว่าเลมอนเป็นไงบ้าง นี่เลมอนหลังจากได้รับการศึกษา
สวยเชียวคือ
งับอ๋อเรียบร้อย
ที่คุณครูจะฝึกให้คือการนั่งชิดหมอบคอย
อืม
ก็คือนั่งได้ชิดมายืนข้างตัวคอย ยังไม่ไปไหนอะไรเงี้ยแล้วก็หมอบทีเนี้ยถ้าเกิดหมาตัวไหนอ่ะคุณครูดูแล้วว่ามีพรสวรรค์ด้านไหนจะฝึกเป็นพิเศษอย่างบางตัวจะให้สวัสดียืนสองขา
อืม อ๋อ อืม
อย่างอันนี้เขาไซส์ใหญ่หน่อยอาจจะยืนสองขายากใช่ไหม
อืม
หรือบางตัวที่คุณครูบอกว่าเลมอนน่าจะฝึกได้คือแกล้งตาย
เอาเหรอ
เพราะมันชอบนอน
แต่ไม่รู้ แต่ยังไม่รู้จะได้ป่ะนะคุณครูแบบ
<laughs> เออ
เราจะลองดูก็คือจะยิงปังแล้วก็แอะ
อืม อืม
คือครูบอกว่า
เลมอนกินตอนนี้เลย
เวลาหมาหลุดออกจากบ้านอ่ะมันเตลิดเปิดเปิงแล้วแม่ก็เก็บไม่ไหวคุณครูบอกพี่หมาหลุดนะให้แม่ยิงเลยปัง มันตาย
มันจะนอน
แล้วแม่ลากกลับบ้าน
<laughs> เป็นไงตั้งแต่พี่มันนี่มาดูแลหมาให้เราหมามันดูดีขึ้นไหมลูกเรียบร้อยขึ้นไหม
ดูดีขึ้นนะคนโซนขึ้นค่ะ
ฮะซนขึ้นนะ <laughs> หมายถึงว่าหมาดีขึ้นแต่คนซนขึ้นคือเฌอแตมเหรอ
เรียบร้อยขึ้น อ๋อ
ใช่
เออใช่แม่คุยกับครูมันนี่แล้วว่าฝากฝึกเฌอแตมด้วยได้ไหม
อ๋อ
ไม่เอา
<laughs> เอาเฮ้ยนั่งลงเห็นไหม
อย่ากรีดอย่ากรีด
พอบอกว่านั่งลงนั่งเลย
อุ้ยน่ารักมากอ่ะอุ้ยเฌอแตมแม่นั่งทันทีเลยอ่ะคือทุกวันนี้นะคะหมากิจวัตรประจำวันของหมาบ้านเราอ่ะตอนกลางคืนเขาต้องออกนอกรั้วอย่างนี้เดินไปเข้าบ้านนอน
อืม
ตอนเช้าอ่ะเขาก็จะออกจากบ้านมาเข้าในฝั่งนี้คือแม่จะไม่ให้เขาอยู่กับรถเขาจะไม่ไปตะกายรถใช่ไหมแต่ก่อนอ่ะ
อืม
เรียกยากมากจะจากตรงนี้ไปตรงนู้นโหยากแต่เดี๋ยวนี้เรียกแบบเรียกหรือว่าใส่สายจูงนิดเดียวดึงไปไปพร้อมกันแบบง่ายขึ้นน่ะ
โอ้
ดูดิตัวเท่านี้
36 โลแล้วเหรอม่อน
36แล้วเรมี่ม่อนเหมือน30กว่าๆแหละเรมี่26 27
อืมโอ้โห
ตัวมันเท่านี้แล้วค่ะ
เฌอแตม
ตัวเท่าเฌอแตมแล้วอะ
เขาหนักกว่าเฌอแตม10 กิโลแล้วตอนที่ซื้อมาตัวเท่าไหนตัวเท่านี้
อืม
ใช่ไหมที่เฌอแตมอุ้มตัวเท่านี้แป๊บเดียวใหญ่กว่าแล้วอะ
ไปถามคุณครูหน่อยดีกว่าว่าเป้าหมายของการสอนเลมอนกับเรมี่นี่เป็นไงบ้างเออ
ไป
โอ้ สบายเลยนะเรมี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่มันนี่ว่าเป็นไงบ้างเลมอนกับเรมี่นิสัยเป็นไงเนาะ
ต้องฝึกเนี่ยที่คุณครูบอกคือ4 เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เหมือนพื้นฐานก็จะเป็นนั่งชิดหมอบคอยแล้วเลมอนเรมี่คุณครูมองแล้วเป็นไงคะนิสัยดีไหมคะหมา
นิสัยดีครับเขาเริ่มจะรู้จักคำว่าชิดเดินชิดเดินชิด
เออ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็จะไม่ให้เขาเดินล้ำอันนี้คือคำสั่งเบื้องต้นเนาะเหมือนเราแบบว่าฝึกเด็กแล้วอ่านกอไก่ขอไข่อะไรเงี้ยครับให้เขารู้จักคำสั่ง
อ๋อ อืม
ไม่ให้เดินล้ำคือไม่ให้เดินนำหน้าเราเหรอ
ใช่ครับให้เดินชิดข้างขาให้เดินคู่
อ๋อ
อืม
กับเรา
ดูตัวไหนฉลาดกว่ากันคะ
เลมอนฉลาดกว่า
จริงเหรอหน้า
ใช่ครับ
แต่หน้ามันโง่กว่านะ
มันไม่ให้เลยอะหน้าโยหน้าเลมี่ดูฉลาดกว่าเนาะ
ใช่ครับตัวดื้อๆนี่จะฝึกง่ายเพราะว่าเขาจะมีความอยากเล่นอยาก
อ๋อเลมอนคือดื้อกว่า
อ๋อ
ใช่ครับดื้อ
เลยฝึกง่ายกว่าเพราะว่าเด็กดื้อจะอยากเล่น
อืม
ใช่
โอ้ยเฌอแตมก็ฝึกง่ายอันเนี้ย
อืมอ้าวแล้วตัวเนี้ยง่ายไหม
แต่นั่งนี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 ่เดี๋ยวกันแล้วเลมี่นี่คือจะฝึกยากกว่า
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าเขาแบบมีความอยากน้อยเวลาฝึกแป๊บเดียวเขาก็จะเหนื่อยเขาก็จะขี้เบื่อ เราก็
อ๋อ
อืม
จะ เหมือนว่าแบบเหมือนแบบว่าเลมี่เนี่ยจะ เริ่มสร้างความอยากให้เขาแบบ เล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับให้เขาอยากมีความอยากกินอยากเล่นอะไรมันจะฝึกง่ายครับถ้าเขามีความอยาก
อืม
เลมี่เขาจะดูนิ่งๆเอาแต่นอน
อืม อืม
คือจริงๆอะเลมี่เขาเคยผ่าขาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยข้างหลังเขาขาหลังเขาอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเขาก็เลยแบบไม่ค่อยอยาก
<laughs> ครับ
เรียนหน่อย
ขยับเนาะ
ครับอื
อืม
ม
ตอนแรกเลยก่อนคุณครูมาฝึกอะค่ะคุณครูให้แม่เก็บของเล่นหมาที่เกลื่อนบ้านให้หมดเลยเพราะว่าถ้าหมามีของเล่นเยอะๆเล่นจนเบื่อแล้วอะเวลาคุณครูมาเขาจะไม่ตื่นเต้นกับของเล่นคุณครู
ใช่ครับ
พี่มันนี่นี่ฝึกหมดทุกพัน
ใช่ครับทุกสายพันธุ์เลย
ส่วนใหญ่ที่เขาให้พี่มันนี่ไปฝึกนี่มันเป็นหมาเล็กหมาใหญ่ยังไงอะครับ
ส่วนมากจะเป็นโกลเด้นตอนนี้มีโกลเด้นห้าตัวเลย
อ๋อ อ๋อส่วนมากเป็นโกลเด้น
<laughs> ครับมี สุนัขเล็กพันหนึ่งสนาเซอร์ตัวเดียว
อ๋อ
อ๋อเพราะอะไรอะเพราะว่าโกลเด้นมันดื้อมันนี่หรอ
มันทำลายล้างใช่ไหม
<laughs> มันทำอะไรล่ะ
<laughs> ใช่
ใช่
น่าจะมีส่วนด้วยครับแล้ว
เออใครจะเลี้ยงโกลเด้นต้องศึกษาให้ดีเลยนะพ่อนี่พลาดกำลังสองเลยมาสองตัวนี่
อ้าวแต่มีคุณครูแล้วก็ดีขึ้นเยอะนะ
เออนี่
แต่ถ้ามันท้องเราก็ได้สาม
ทำไมครับถ้ามันท้องเป็นไงครับแม่ปูเป้
พี่กำลังเครียดอะกลัวจะท้องเพราะว่าจริงๆแม่แยกตลอดเวลาเลยนะ
ไอเลมี่เนี่ยเหรอที่มันจะท้อง
ใช่ อาจจะวันนี้นมเป็นไงคะนมเป็นเม็ดไหม
ใช่ครับ
เนี่ยขึ้นใหญ่กว่าเดิมไหมคะ
เขานิ่มๆขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้ตั้งเต้า
อ๋อแปลว่านิ่มกว่าครั้งที่แล้วใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
คะ
แสดงว่า
ลุ้นอยู่ไม่ครั้งที่แล้วคุณครูบอกว่าเป็นเหมือนเม็ดข้าวโพดก็กลัวแต่ถ้ามันแข็งขึ้นอ่ะยิ่งน่ากลัวใช่ไหมคะแต่ทีนี้มัน
ครับ
เออ
อ่อนลงไปแล้ว
โอเค
คือว่าถ้าออกลูกอะประมาณ8เท่าตัวแม่ตายแน่
แต่ว่าฉันจะให้ไปแค่
<laughs>
คือเฌอแตมอ่ะเขาก็อยากจะเก็บไว้หนึ่งตัวแล้วเราก็อาจจะ
แบบ
อืม
แบบกระจายไปอะไรอย่างนี้
เออเอาถ้าเป็นว่าถ้าเขาท้องเขามีลูกเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังนะเออ
แล้วถ้าใครอยากได้ดูหมานะคะ
เออแต่นี่ดูเขาก็เรียบร้อยนะดูสิเรานั่งคุยกันนี่เขาก็
ดูหมา
ใช่
สงบเสงี่ยมนะ
ขนเลมี่สวยนะสีเป็นโกลเด้นเลยอะ
อื
ขนมันจะออกสีจางกว่าหน่อย
ม
นั่งลงนั่งสวยๆ
อ่า
เก่งมาก
โอ้
เนี่ยมายืนชิดเห็นไหมมานั่งชิด
เออนั่งชิดได้แล้วอ่า
มาชิดลูก นั่งลง นั่งลงกันลูกนั่งลงเก่งมาก
อ่า
เนี่ยดูดิ
มาชิดเลย มาชิดไม่ล้ำลูกไม่ล้ำโอ้บ้านหนูเหรอมาชิดเลยมาชิด
ชิด เออ โอ
อันนี้เดิน้ชิด
โอ
นั่งล้งนั่งลงก่อน
นี
เก่งมาก
่
โอ้ดูดิ
โอ้
เขา
เก่งเลย
คือแม่แอบจับทริคเล็กๆนะว่าอยู่ที่โทนเสียงด้วยเนาะที่แบบเราจะ
เออ นะฮะเวลาเราคุยกับหมาเราต้องโทนเสียงแบบต้องเปลี่ยนโทนนะครับพี่
ใช่ครับเหมือนเราคุยกับเด็กเล่นกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะชอบเสียงแบบแหลมๆนิดๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อแล้วเวลาดุอ่ะเวลาดุดุ
เวลาดูมันจะมีสามระดับเสียงเนาะเสียงชมก็คือแบบดีมากดี
อ๋อ
คำสั่งคุยเล่นกับเขาก็ดีนั่งหมอบคอยชิดนั่งหมอบคอยนี่คือคำสั่งเสียง
อันนี้คือคำสั่งใช้เสียงปกติ
ใช่ครับคือถ้าเสียงดุก็ไม่
อ๋อเสียงดังเลย
ต้องดุเลยใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อก็คล้ายๆที่เราใช้กับเฌอแตมเหมือนกัน <laughs> คือแม่ก็แอบใช้วิธีคุณครูบางทีอะต้องจูงเขาอะค่ะจากบ้านไปตรงนู้นน่ะ
<laughs>
ครับ
เขาก็จะแบบสเปะสปะอยากจะไปอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็จะใช้เสียงแบบมานี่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 อะไรอย่างงี้แล้วก็แบบ
เออ
เดี๋ยวนี้เวลาแม่ใช้เชือกจูงสองตัวที่จะพาเขาไปตรงนู้นเอาแค่ในบ้านเนี่ยนะ
อืม
เขาง่ายบังคับด้วยเชือกง่ายขึ้นคือปกติจะแบบโอ้โหอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เหมือนพอใส่เชือกปุ๊บก็เหมือนรู้ตัวแล้วว่าต้องไปตามทางที่เราต้องการให้ไป
อืม
ใช่
ตอนนี้ในเดือนแรกเนี่ยจะฝึกเป็นเน้นด้านไหนอะคะ
เนี่ยเราก็จะฝึกให้เขาแบบมีสมาธิมากขึ้นให้เขารู้จักคำว่าคอยจะออกประตูก็ให้เขานั่งคอยก่อนแล้วเปิดประตูออกถ้าเขายังพุ่งแล้วก็ดึงเขากลับมานั่งที่เดิม
เออ อืม
ค่ะ
ให้เขาแบบว่านั่งคอยจนได้แล้วก็เราค่อยเดินออกไปประตูแล้วเราค่อยสั่งบอกว่ามาได้อะไรเงี้ยครับมาชิดอะไรเงี้ยครับ
เออโหถ้าได้แค่นี้พี่ก็โอเคแล้วแหละ <laughs> แค่ได้แค่เนี้ย
แล้วพอเดือนที่สองนี่จะประมาณไหน
แล้วมันต้องดูที่ว่าเขาน่ะไปถึงไหนแล้ว
พัฒนา
อืม
ใช่ครับถ้าเขา
ไหม
อืม
ชิดนั่งหมอบคอยได้ผมก็จะเสริมท่านั่งหวัดดีนั่งสองขาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเริ่มมีแบบ
<laughs> ครับ
ให้เขามีอะไรน่ารักน่ารัก
ใช่ครับ
แล้วก็น้องวันนี้ก็บอกว่าพอเข้าเดือนที่สามฝึกเราด้วย
เออ เออฝึก <laughs> หมายถึงฝึกแม่ปูเป้ด้วย
<laughs> ใช่จะต้องเอาแม่ไปฝึกด้วยใช่ไหมคะเวลา
เออ
ใช่ครับ
ไปเดินอะไรอย่างเงี้ย
คือเจ้าของฝึก
ใช่
ฝึกเจ้าของ
เจ้าของด้วยเวลาควบคุมหมาทำยังไงน้ำเสียงเป็นยังไงท่าทางทำยัง
ครับ
แล้วพี่ก็ต้องมาฝึกสองคนนี้ด้วยไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวสองคนนี้จะคุมไม่ได้ไหมอะ
ไง
ไปฝึกพร้อมกันเลยก็ได้ครับ
อ๋อ
<laughs> ทุกคนเลยก็ได้
<laughs> ฝึกเจ้าของหมาทุกคนเออ
<laughs>
ก็นี่เพิ่งเดือนแรกนะ
ใช
ก็ได้เท่านี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่อยๆดีกว่าว่าเดือนที่สองเดือนที่สามฝึกกี่เดือนนะแม่ปูเป้
่ 4 เดือนค่ะทีเนี้ยถ้าจะฝึกต่อ
4 เดือนนะแล้วเป็นยังไง
ถือว่าหมาเราอ่ะจะได้เรียนขั้นสูงเป็นการฝึกขั้นสูง
โอ้ advance โอ้โหทำไงมันสามารถที่จะไปซื้อกาแฟให้เราได้
ว้า มันก็อาจจะแบบ
<laughs>
ทำท่าอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้ขั้นสูงอ๋อขั้นสูงคือจะสั่งในระยะไกลใช่ไหมคะ
ใช่ครับนอกสายจูงได้เลย
โอ
คือไม่ต้องจูงอยู่ตรงนู้นก็สั่งได้อย่าง
้
ใช่ครับเดิน
เงี้ย
อืม
ชิดแบบไม่ต้องใช้สายจูงให้เขาเดินชิดข้างขาแล้วเราก็เดินสบายสบายเลย
อ๋
เออ
ครับ
อสั่งให้ไปกัดคนได้ไหม
ไม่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 
<laughs>
ไม่ได้เหรอคะ
ไม่
ไม่ได้ครับเพราะว่า
เพื่อเราเจอโจรขึ้นมาอย่างเงี้ย
มัน
มัน <laughs> แบ๊วเกินไปครับ
ไอ้นี่มันจะยิ้มใส่โจร
อ๋อไม่ได้เหรออันนั้นไม่
ใช่
มัน
ได้เหรอ
ครับ
มันคงได้เป็นสายพันธุ์เนาะอย่างไอ้พวกนั้นก็น่าจะเป็นไอ้พวกหมาตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับเป็นสายพันธุ์ ใช่ครับพวกเยอรมันมารีนอยพวกเนี้ย
เออ
อ๋อแต่อันนั้นน้องวันนี้ก็เคยฝึกแต่ว่าไม่ใช่ฝึกหมาบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
คะ
ใช่ หมาบ้านจะเป็นหมาน่ารักมากกว่า
อืม เออ
เดี๋ยวเราคอยมาติดตามพัฒนาการของ น้องหมาบ้านเรากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวแม่จะคอยอัปเดตวิดีโอให้ดูกันนะสำหรับใครที่สนใจคุณครูพี่มันนี่นะคะ เดี๋ยวแม่ให้เพจไว้ให้ลิงก์เพจไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ก็คลิกไปดูกันพี่มันนี่ก็จะมีโพสต์การฝึกหมาต่างๆไว้ด้วย
ใช่ครับ
วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ